And I don't really know what comes next. I'm just doing my best, even though I'm so stressed out. Everything just feels like a test that I fail, so depressed when I can't seem to get out. But something deep inside won't let me quit. I swear that I'm inspired by all this shit. Tell me that I can and I won't. That's what guides me the most. Your lies, I'll do what I want.
สวัสดีครับเพื่อนๆ ผมแบงค์นะครับ ยินดีต้อนรับเพื่อนๆเข้าสู่ช่อง Boutdoors Passion ครับ
เต็นท์ใหม่กำลังมึนๆพิษอยู่ใช่ไหม
<laughs> ตอนเหมือนตอนคล้องอ่ะพี่เพราะว่าอันไหนด้านหน้าไหนด้านข้างอะไรเงี้ย
ก็จั่วยังไงนะไอ้จั่วนี่มันมี
ไม่พอแบงค์จะเปิดข้างหน้าตรงนี้ใช่ไหมมันก็เลยหา
เปิดได้สองทิศไง แต่ถ้าไม่เปิดก็พับเอาก็ได้จะเปิดนี้ใช่ไหม
ใช่ครับจะเปิดเป็นสองฝั่ง พอดี
กินลมนะดูเลย แหมกลิ่นใหม่มันหอมจริงๆ
ของผมนี่เปิดมานี่หึงเลยอ่ะ
กลิ่นอะไรวะ
PU ไงพี่
อ๋อ
มันในกลางนานนะ
ธรรมดา
หึงเลยตัวเนี้ย
ก็วันนี้เราอยู่กันที่ลาน Bangkok Backyard นะครับ คลองสามวา กรุงเทพนี่เองครับ วันนี้ผมก็มาขึ้นบ้านใหม่ตัว Tent-Mark TC DX Mid Plus นะครับ ก็เลยเอา cot มานอนเหมือนครั้งที่แล้ว เริ่มติดใจแล้วครับ นอกจากนั้นวันนี้เอง ผมก็ได้มีโอกาสมากางเต็นท์กับพี่พลช่อง Greentime ด้วยนะครับ ก็เป็นช่องที่ผมติดตามมาตั้งแต่ต้นแล้ว ก็ดีใจมากๆเลยนะครับ
ตาลงตรงไหน
วันนี้ผมก็ได้ที่ใส่ยากันยุงของมอสมาด้วยนะครับ แต่ผมก็เอามาใส่เป็นตัวของธูปหอมแทน ก็เข้ากับบรรยากาศในการกางเต็นท์มากๆเลยครับ วันนี้พี่พลก็เอาเต็นท์โตเกียวคราฟสีเทามานะครับ ตัวจริงสวยมากๆเลยครับ ผ้าค่อนข้างดีเลย วันนี้ผมก็ได้รู้จักพี่ๆจากว้าวุ่นแคมป์ด้วยนะครับ ทุกคนน่ารักมากๆเลย ไม่ว่าจะเป็นพี่เอส พี่ต้า น้องบอส พี่หนิง แล้วก็แฟนพี่ต้านะครับ
ดูเมืองทองเหรอพี่
ก็ถึงแม้ว่าวันนี้อากาศจะค่อนข้างร้อนมากๆนะครับ แต่ก็ยังดีที่ยังมีลมพัดมาแทบจะทั้งวัน โดยเฉพาะตอนเย็นๆที่แดดเริ่มร่มแล้วเนี่ย บรรยากาศก็ดีมากๆเลยครับ พอกางเต็นท์เสร็จเหนื่อยๆ แดดเริ่มร่ม ได้เห็นบรรยากาศดีๆ ลมพัดเอื่อยๆ แล้วก็เครื่องดื่มเย็นๆสักแก้ว ความเหนื่อยมันก็หายไปโดยไม่รู้ตัวเลยครับเพื่อนๆ
เท่ากัน
ทริปนี้ผมก็โดนพี่เดียวพี่เอส ป้ายยาไปเยอะเลยครับ
ขาว
ของมันต้องมีอีกหลายอย่างเลยที่เรายังไม่มี <laughs>
โคอะไมโคไมโกะนะ
นิโกะ
ไมโกะไมโกะ ที่มันเป็นเป็นเต็นท์มีแบบกล่องเดียว
เป็นตัว M โลโก้มันจะ M M แบบเหมือนเสื้อนะ
MAICO อ่ะมันอ่านว่าอะไร
มาโก้ปะ
มาโคเออนั่นแหละ
ไอตัว
ท้ามันออกมาไหม
ที่ชอบอะไรหรือเปล่าของมันนะที่ชอบไอเตาไฟมันที่เป็นกระบอกเหมือนกระบอกข้าวหลามแล้วก็ยื่นออกมาเป็นตัว
อ่าฮะ
X อ่ะ แม่งโคตรหล่ออ่ะเหี้ย
อ๋อ เห็นท้าสีมันสวยว่ะไมโคมันอ่านว่าอะไรไม่รู้ไมโคไม
มาโก้ MACO ปะมาไหม
MAICO
มี I ด้วยเหรอ MAICO ไมโค
แต่ว่าเวลามันเขียนภาษาอังกฤษมันจะเป็น
ญี่ปุ่น
MA แล้วก็จุดแล้วก็ I แล้วก็จุด CO ไงมันก็เลยไม่รู้ว่าอ่ะเออไอ้ของเกาหลี
ญี่ปุ่นปะ
tarp ออกใหม่แม่งโคตรสวย tarp เป็นผ้ากันไฟ
เวียดนามนี้ก็มีนะเห็นอยู่เลยแต่เล็ก
อืม
เห็นในช่องนั้นใช้อยู่
ครับ
ชื่ออะไรเด็กโคราช
ของไอ้ยี่ห้อเนี้ยเหรอ อ๋อเห็นอยู่ของไอ
โคราชที่มันใช้กับเอลจีอ่ะ
้ วาม ของวาม
จีซับ
พอฟ้าเริ่มมืดแต่ละคนก็แยกย้ายกันไปจัดเตรียมเรื่องของแสงสว่างนะครับ
เอาจริงถ้ามันจะไม่ได้8,500ผมไม่เอา
แล้วก็เราก็นัดกันว่าเดี๋ยว หลังจากแต่ละเต็นท์ทำกับข้าวทำอาหารกินกันเสร็จแล้วก็ ค่อยกลับไปนั่งคุยกันอีกรอบนึงครับ วันนี้ผมก็เอาเตาฟืนขนาดเล็กของกัปตันสแต็กมานะครับเพื่อนๆ จริงๆก็เอามาใช้ก่อนหน้านี้หลายทริปแล้วแหละ แต่ว่าผมใช้กับเตาน้ำมันของโคแมนเนาะ คือเอามันมาบังลมเฉยๆ มันก็เลยดูค่อนข้างใหม่เหมือนยังไม่เคยใช้มาเลย แต่วันนี้ผมจะใช้กับ พวกถ่านและ เดี๋ยวมาลองดูกันว่า มันใช้ได้ดีมากแค่ไหนนะครับเพื่อนๆ วันนี้ผมก็ลองซื้อถ่านแบบที่เป็นถุงๆคล้ายๆขนมแบบเนี้ย เป็นถ่านกลมๆนะครับมาใช้ดู ก็ ดูใช้สะดวกดีครับมือมันจะไม่เปื้อน แต่ถ้าเกิดใช้กับเตานี้แล้วก็ อาจจะไม่ค่อยแนะนำเท่าไหร่เพราะว่า ตัวระยะความสูงจากถ่านมาจนถึงกระทะเนี่ยมันค่อนข้างมีพื้นที่เยอะเนาะ มันก็เลยทำให้ความร้อนเนี่ย มันร้อนค่อนข้างช้านะครับ วันนี้มื้อเย็นผมก็เอา เนื้อมา ย่างกินแบบง่ายๆนะครับ แต่ ตอนที่ซื้อมาก็ซื้อผิดเนาะ ไปซื้อเนื้อแบบที่เอาไว้ทำชาบูมาปิ้งมันก็เลย ค่อนข้างบางแล้วก็ ติดกระทะอยู่เหมือนกัน พอมีเนื้อแล้วเราก็จะขาดน้ำจิ้มไม่ได้นะครับเพื่อนๆ สูตรของผมก็ เอาโชยุมาใส่วาซาบิเนาะแล้วก็ ใส่พริกไทยด้วยเยอะๆมันกินแล้วมันจะไม่ค่อยเลี่ยนนะครับ พอได้กิน อารมณ์ก็จะดีเป็นพิเศษครับ <laughs> เครื่องดื่มเย็นๆสักแก้วไหมครับเพื่อนๆ พอเริ่มมืดก็ได้เวลาของ การสร้างบรรยากาศรอบกองไฟ กับ พี่พลพี่เดียวกรีนไทม์แล้ว
In a place
ก็พี่ๆจากวาวุ่น
where they told you what to chase,
แคมป์นะครับ
told you how to run the race. Every move was on the page,
เอาจริงๆวันนี้ ก็อากาศไม่ได้หนาวเนาะ
but I didn't like their way. Had to fight and misbehave, had to find a way to change, had to leave to find my way.
ก็ เอามา จุดเพื่อสร้างบรรยากาศ ล้วนๆเลย
Caught up in a daydream, I made my mind up there unmistakably.
อากาศ ร้อนแค่ไหนก็ทนได้ครับเพื่อนๆ
It's how I pass time, no opinion, safety. It's how I understand what I want in this place, see. Cause everybody wanna tell you bad things, what could go wrong, what fame brings, but success is a finicky thing. And if you ain't sure, no, it'll never be. I don't wanna let myself down, myself down.
I don't wanna let myself down, myself down.
วันนี้ก็ลืมเอามีดผ่าฟืนมานะครับ ก็ไม้พี่พลค่อนข้างใหญ่เลย แล้วก็แข็งมากๆด้วย อาจจะเผาติดยากนิดนึง แต่ว่า พอติดแล้วอะครับ อยู่ยาวทั้งคืนเลยครับเพื่อนๆ
I will run, run away, I don't have to plan it. I can go, change my fate, you won't understand it. All alone, that's okay, people I can't stand them. They don't want me to change, keep me where I'm standing. And I don't wanna be where I am. And I want something more, take a chance. It could be possibly my last dance, my last dance. I don't wanna let myself down, myself down. I don't wanna let myself down, myself down.
ก็ช่วงรอพี่ๆจากว้าวุ่นแคมป์นะครับ ผมก็มานั่งคุยกับพี่พลพี่เดียวก่อน แต่ว่าตอนที่พี่ๆว้าวุ่นแคมป์มานั่งรวมกันแล้วอะ ตอนนั้นมันสนุกมากจนผมลืมเก็บภาพมาฝากนะครับ เสียดายอยู่เหมือนกัน โอเคครับเพื่อนๆ เดี๋ยวผมขอตัวไปพักผ่อนไปนั่งดื่มนั่งคุย กับ พี่พลพี่เดียวกินไทม์แล้วก็พี่ๆจากว้าวุ่นแคมป์ก่อนนะครับ คืนนี้ก็หลับฝันดีกันนะครับ Morning ครับเพื่อนๆ ก็ตอนเช้าอากาศค่อนข้างดีเลยนะครับ วันนี้ผมก็ จะทำกาแฟแบบ moka pot เนาะ ก็เน้นง่ายๆ เน้นตื่น แล้วเดี๋ยวอีกสักพักหนึ่งก็จะเก็บเต็นท์แล้วครับ สำหรับทริปนี้ผมก็ขอบคุณพี่พล Greentime พี่เดียว พี่เอสพี่ต้าน้องบอส พี่หนิง แล้วก็แฟนของพี่ต้ามากๆนะครับ ที่มาสร้างบรรยากาศมาสร้างความสุขในคลิปนี้ แล้วก็ขอขอบคุณทุกๆคนด้วยนะครับ ที่รับชมมาจนถึงตอนนี้ ยังไงถ้าชอบก็รบกวนกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับช่อง Boutdoors Passion ด้วยนะครับเพื่อนๆ สำหรับวันนี้เดี๋ยวผมขอตัวไป กินกาแฟ แล้วก็ไปเตรียมตัวเก็บเต็นท์ก่อนนะครับ บ๊ายบาย